แบบฝึกหัดว่าด้วยเรื่องของนี่ข้อสอบของ TOEFL นะ ออกข้อสอบในเรื่องของวลีก็ดี clause ก็ดีนะครับ ที่ออกมาให้เราเห็นแม้จะเรียนน้อยก็ตาม แต่ว่าแบบฝึกหัดก็ไม่ได้ถามหรอกว่าเวลาเขาออกข้อสอบ TOEFL เขาไม่ได้ถามว่าอ่ะพี่เรียนมาเนื้อหานี้หรือยังไม่สนหรอก ตกยิ่งดีเขาบอกกันนะครับ มี 2 ลักษณะข้อสอบในตรงนี้ The first type of question consists of incomplete sentence หรือเรียกว่า sentence completion ก็คือข้อประเภทนี้มี choice ให้เลือก เราเรียกว่า sentence completion ส่วนประเภทที่ 2 มีคำว่าหาที่ผิด โอ้ชอบมากเลยหาที่ผิด จับผิดคนอื่น เราเรียกว่า error identification หรือหาที่ incorrect นั่นเอง เช่นข้อที่ 16.3 เป็นต้น ออกข้อสอบของ TOEFL ในรูปแบบนี้ TOEIC มีแค่แบบแรก แบบที่ 2 ไม่มีตัดทิ้งไปนานแล้ว ตัดทิ้งไปนานแล้ว เอาอะไรมาใส่ไม่รู้เป็น text completion โอ้ไม่ชอบเลย เมื่อก่อนนี้ error เนี่ย 20 ข้อเลยนะของ TOEIC นะหลังๆมาเนี่ยคนได้คะแนนเยอะขึ้นแล้ว เพราะว่าไปตัด error ออกไป error เป็นตัวร้ายนะอยากให้อยู่มากเลย The rainforest เวลาวิเคราะห์ข้อสอบเราต้องวิเคราะห์ด้วยว่าส่วนประธานกับส่วนกริยา ส่วนประธานในตรงนี้เราสังเกตที่มีคอมมาเครื่องหมายคอมมาเล็กๆอยู่ตรงนี้ และก็มีเครื่องหมายคอมมาอยู่ไหนอีกอยู่สุดท้ายตรงนี้ ตัดออกไป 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 หาส่วนประธานก่อน The rainforest ต้นไม้เยอะ The rainforest ป่าฝนป่าน้ำป่า ชื้นอะไรก็ว่าไปแล้วแต่เรื่องของมัน forest เป็นประธานกริยาของ forest เป็นเอกพจน์คือคำว่า is ตรงนี้ถูกไหม ถูกต้อง ถ้าเขาใช้ are ตรงนี้เขาผิดแน่นอน เพราะประธานเป็นเอกพจน์คือ forest นั่นเอง แยกให้ออก แยกให้ออก ฝั่งนี้เป็นยังไง ก็เหมือนกับที่ผมพูดมา 1 2 4 4 ก็คือ a and the my his her ป่าฝนนั้นแปลก็ได้ไม่แปลก็ได้ ป่าฝนป่าชื้นก็แล้วแต่จะแปลนะฮะมันก็จะคงมีคำแปลอยู่ ป่าชื้น is home to unique flora and fauna เป็นบ้านของสองชนิดนี้ พืชสองชนิดนี้ เขาไม่ได้ถาม แต่เขาถามตรงเนี้ยมันมีคำว่า that ไม่ยุ่งนะ เพราะ that เป็นประธานแทนตัวนี้ เราจะได้เรียนเนื้อหาถัดไปนี่เอง that clause นะครับ บวกกริยา ข้างหน้าเป็นพหูพจน์ กริยาเป็นพหูพจน์ไม่เติมอะไรเลยเท่มาก that clause ไม่นับ นับแค่ตรงนี้เป็นหมายเลขอ้าวหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองคือคำขยาย adjective ด้านหน้าจะเป็นอะไรเราเปิดกลับไปดูโครงสร้างที่ผมเขียนไว้และผมทำไว้เป็นของผมแต่เพียงผู้เดียวในโลกมนุษย์นี้ คือตัวนี้เราเห็นคำว่าหมายเลขหนึ่งมีอยู่ 3 ตำแหน่งด้วยกัน แต่ตำแหน่งตรงนี้ไม่มีประธานกับกริยาหรือเปล่าไม่รู้มีไม่มีไม่รู้ไปดู choice ก่อน choice มีไหม choice ไม่มีประธานกับกริยาเลย ข้อนี้ผิดนะ although ต้องบวกด้วยประธานบวก verb ครับผม ใครมาตอบข้อนี้ถือว่าขาดความรอบคอบตัดนะครับ ต้องมีประธานก่อนจึงจะมี has ได้นะครับ although บวกประธานบวก verb อธิบายไปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีประธานบวก verb แสดงว่าต้องเป็น preposition in on at for from with พวกนี้บวกด้วยคำนามหนึ่งคำคือคำว่า tree ตรงนี้ และบวกด้วยคำ adjective คือคำว่า large ต้นไม้ใหญ่ พร้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ จึงจะถูกต้องเพราะเป็น preposition ไม่เชื่อก็ไปหาดูว่าตัวไหนมี preposition นำหน้าไหมไม่มี ไม่มีประธานใส่ has ไม่ได้ ลดรูปไม่มีทางลดรูปได้ โอเคไหมลดรูปเดี๋ยวจะทำให้ดูในเรื่องของ adjective clause นะครับ and เชื่อมใครละจ๊ะมีคอมมาแล้วจะไปเชื่อมอะไรอีก เพราะฉะนั้นคำตอบจึงเป็นข้อนี้ง่ายๆ despite ก็คือคำว่า although นะครับ แต่ต่างกันตรงที่ despite ท่านดู because of นะครับ ทั้งหลายทั้งมวลจะมีเนื้อหาเพิ่มเติมแน่นอน due to สองตัวนี้แปลว่าเพราะว่า แล้วก็มีกลุ่มคำว่า although even though เมื่อสักครู่นี้ก็คือคำว่า despite กับ in spite of despite กับคำว่า in spite of ทั้งหมดนี้จะบวกด้วยวลีท่านอธิบายได้ยังวลี อธิบายไปแล้ว จะไม่บวกด้วย clause แต่ถ้าเป็นคู่ของมันก็คือคำว่า because ดูโครงสร้างไว้ก่อน ดูโครงสร้างไว้ก่อน จะทำให้วิเคราะห์ข้อสอบได้แน่นอน although even though though อะไรต่างๆ นานาหลายคำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ adverb clause นะครับ once อะไรพวกนี้นะครับ กลุ่มพวกนี้จะประกอบด้วย clause เป็นต่างกัน สังเกตไหมสังเกตไหม เพราะฉะนั้นจึงต้องอธิบายเรื่องของ phrase กับ clause มาก่อน ต่างกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ despite บวกด้วยวลี วลีคือ polar bears tremendous weight and height ความสูงน้ำหนักและความสูงที่มหึมาของหมีโพล่า แม้น้ำหนักและส่วนสูงจะมหึมาที่มหึมาของหมีโพล่า แม้จะมีนะ ต้องแปลว่าแม้จะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากมายของหมีโพล่าก็ตาม อันนี้ก็แปลว่าแต่ว่าเหมือนกัน แต่ว่าอะไร แต่ประโยคแต่ด้านหลังจะต้องเป็นประโยคหลัก เพราะอะไร เพราะวลี สังเกตนะ เพราะวลีมาตัวเดียวในประโยคไม่ได้จ้า วลีจะต้องมาวางไว้ในประโยคหลัก ขยายประโยค ประโยคหลัก ประโยคหลักจะไม่มีคำเชื่อมนำหน้า because because of although even though นำหน้า ถ้ามีมันเป็นวลีก็ต้องมีประโยคหลักอีกต่างหาก ทันไหมเนี่ย สอนเด็ก yes yes อาจารย์เนี่ยถ้าเด็กเขาตอบเป็นภาษาอังกฤษเขาจะตอบ yes yes อาจารย์ yes ทัน ทำข้อสอบก็งง เป็นต้นในข้อสอบ TOEFL นะ วิเคราะห์อย่างนี้ได้ถูกต้องเลยต่อไปของผมนี่เป็นภาษาอังกฤษนะ บรรยายเป็นภาษาอังกฤษเยอะขึ้น ต่อไป TOEFL ก็จะกลับมาบรรยายเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าภาษาไทยนั้นขายดีมากแล้ว ต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน ท่านก็ไปซื้อด้วย ภาษาไทยละเอียดมากนะครับ ไปสอบ TOEFL นะครับ อย่าไปเชื่อคนอื่นว่ายาก อย่าไปเชื่อเขา ขอต้องเชื่อตัวเองว่าฉันอยากสอบอย่างนี้นะฮะ ฉันทำได้อย่างนี้ฉันเรียนมาแล้วฉันได้สอนว่าทำได้ ทัศนคติสำคัญที่สุด คุณยากของคุณแต่ฉันไม่ยาก แต่แพงหน่อย เป็นต้นไหมประธานบวก verb มีข้อใดว่าง ไม่มีประธานตัดทิ้ง ไม่มีกริยาตัดทิ้ง ประธานบวก verb ประธานบวก verb มี 2 ข้อที่ตอบได้ อันไหนถูกต้องไม่ทราบแต่ถามว่าอันไหนใช้กับ of อันไหนใช้กับรู้สึกเห็นแวบๆอยู่ข้างบนเนี่ยนะ <laughs> ไอ้ที่ใช้ไม่ได้ ตัวไหนเอ่ย ตัวไหนเอ่ย นี่ไง นี่ไง able to ไว้ <laughs> เห็นแวบๆจำได้ able to อ๋อ able to จำด้วยนะ โครงสร้างของมันก็คือโครงสร้างนี้นะ มันจะเป็นโครงสร้างว่า it is it was ก็ตามแต่บวก adjective ตามหลัง adjective ตัวนี้จะเป็นได้ to หรือ for ก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วก็บวกนามนั่นแหละ เป็นกริยาก็ถือว่าเป็นนามซะ เพราะว่าเป็น to infinitive น่าจะเป็นเนื้อหาถัดไปเนี่ย to infinitive ตัวไหนใช้กับ for ที่มีอยู่แล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูตัวที่มันมีอยู่แล้ว อ๋อ ใช้คำว่า it is capable สามารถ for sprinting at tremendous speed มันก็สามารถ sprint ได้ด้วย แม้น้ำหนัก ถึงแม้ว่าน้ำหนักของหมี และส่วนสูงของมันจะมหึมาก็ตาม แต่ก็มันสามารถที่จะ sprint ได้อย่างรวดเร็วนะครับ sprint tremendous ใหญ่โตมโหฬารอย่างรวดเร็ว speed ที่รุนแรงรวดเร็วเหมือนกันหมีนะหมีนะ จบนะ อันนี้เป็น sentence completion หรือ incomplete sentence ส่วนข้อ 3 having multiple sclerosis ผมให้ตัวอย่างนี้ท่านเห็นตัวนี้ว่า having seen เนี่ยนะผมให้ตัวอย่างตัวนี้เข้ามา ตัวนี้มาจากหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ในวันนี้ 27 August 2021 นะครับ มาจากหนังสือพิมพ์คล้ายๆกันไหม ตัวนี้เป็น having seen photos of around 1 kilogram อันนี้ว่าในเรื่องของตำรวจที่เอาเนี่ยไปคลุมหัวเขาจนตายนะครับ having เป็นประธานต่างกันนิดหนึ่ง ตัวนั้นไม่ใช่ประธาน ตรงนี้เป็นประธาน ตัวนั้นเป็นประโยคลดรูปมาจากประโยค adjective clause นะครับ เดี๋ยวไปเรียนใน adjective clause แล้วกัน Sorry adverb clause ประโยคนั้นเป็น adverb clause having multiple sclerosis Sclerosis อะไรสักอย่าง having ถ้าเอากริยาช่องที่ 4 กริยาบางตัวไม่สามารถทำเป็นคำนามได้ เช่น swimming standing writing speaking กลุ่มพวกนี้ eating มันไม่มีรูปคำนาม มันไม่สามารถเป็นคำว่า writing eating speaking มันไม่มีในภาษาอังกฤษ เมื่อไม่มีก็ขอยืมกริยาช่องที่ 4 มาเป็นประธาน เป็นประธานได้อย่างเดียวคือ เอกพจน์สังเกตไหม having แปลว่าการ แปลว่าความ การกิน การเดิน การพูด การดื่ม การมี multiple อะไรสักอย่างนี้นะครับ has has บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 เสมอ ก็เลยเขียนไว้ให้ไหนล่ะ ลบไปแล้วเหรอ has have ตัวนี้ has have had บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 เสมอ เอามาอธิบายข้างล่าง สังเกตไหม ครั้งก่อนมาอธิบายถึงตรงนี้มันก็ดับไป ช่องที่ 3 เสมอ ชุดนี้เป็นช่องที่ 3 diminish ตามโครงสร้างถูกต้องยังไม่ได้คิดถึงว่าเป็น active หรือ passive having ไม่น่าจะเป็น passive ได้ถูกไหม การมีถูกเรือไม่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ มันก็น่าจะเป็น active voice ถูกไหม ถ้าเป็น been ตามหลังไปด้วยอะไรเนี่ย มาเขียนตรงนี้ been บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 ก็ได้ บวกด้วยกริยาช่องที่ 4 ก็ได้ active voice 10 6 tense ช่องที่ 3 passive voice 12 tense ทีเดียว เอาสิ แน่จริงรู้ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกข้อสอบก็ช่องที่ 3 ช่องที่ 4 ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีลักษณะเช่นนี้เป็นต้น Dale's physical condition แสดงว่ามีปัญหานะครับ Dale ทำให้สุขภาพของอาจารย์เดลไม่ดี but his ability ability ได้ไหม ได้ เพราะ his บวกด้วยคำนามนั่นเอง รู้ได้ยังไง เพราะว่า his เป็นหมายเลขนี้ครับ นี่ฮะ his เป็นหมายเลข 4 his her อะไรต่างๆนานา ตามหลังด้วยคำนามเสมอ นามคือหมายเลขหนึ่งนั่นก็คือคำว่า his จึงบวกด้วยนาม ability ลงท้ายด้วย ity เป็นคำนาม noun suffix ending to maintain a positive attitude and continue บวกด้วย to บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 ดังนั้น and เชื่อม to บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 to infinitive เข้ากับ to infinitive ตรงนี้ความจริงมี to อยู่ด้วย แต่ไม่ต้องใส่เพราะเปลืองกระดาษ เพราะใช้ไปข้างหน้าแล้ว บวกช่องที่ 1 ถูกต้อง เขาไม่ได้ถามถูกต้องถามทำไม working มันง่ายที่สุดแล้ว working continue คือกลุ่มกริยา enjoy enjoy appreciate anticipate กลุ่มพวกนั้นซึ่งอยู่ในเนื้อหาของเราบวกด้วย activity verb กริยาช่องที่ 4 คือ ing ตามหลังเสมอถูกนี่ and นำหน้าคำที่ออกเสียงต้นด้วยพยัญชนะฟังให้ดี ฟังให้ดี and ไม่ได้หมายความว่าฮะตัวนี้เป็นอะนะ ความจริงเขาต้องออกข้อสอบว่าอะแต่ผมทำเป็น and ก่อนแล้ว มันจะไม่มีที่ผิดเลยสิ นี่ ตัวนี้เป็นอะนะฮะต้องแก้เป็น and นะขออภัย ขออภัย มันเป็นอะ จำได้ว่ามันเป็น a แต่แก้เป็น an a inspiration ไม่ได้ต้องเป็น an inspiration นะครับ a นำหน้าคำไม่ใช่ขึ้นต้นด้วยนะครับ แต่เป็นออกเสียงต้นด้วยพยัญชนะ เช่นคำว่า university ท่านใช้ a หรือ an university ท่านใช้ a หรือ an หนึ่งแห่ง ท่านใช้ an ท่านผิด ท่านต้องเป็น a university อย่ามีปัญหานะ อย่ามีปัญหานะ a university เพราะออกเสียง a unit a European country ต้องเป็น a เท่านั้น เพราะออกเสียงต้นด้วยสระพยัญชนะขออภัย แต่ถ้าเช่นคำว่า honest man honest ออกเสียงสระอท่านต้องใช้คำว่า an honest man นำหน้า man แต่เอาเสียงตัวนี้เป็นหลักสองอันนะครับผ่าน The huge increase in population of specialty coffee โอ้โห สุดยอดมาก สุดยอดมาก ขอเปลี่ยนสี ขอเปลี่ยนสีเพื่อไม่ให้มันซ้ำกันจะได้อธิบายชัดเจน ท่านดูอย่างนี้ โครงสร้างที่ผมนำเสนอท่านต้องจำทำความเข้าใจให้ดีนั่นก็คือ กลุ่มเหล่านี้นะครับ เริ่มจากตรงนี้ถ้ามันยาวกว่านี้มันก็จะมีหมายเลข 6 อีกครับ นี่ครับ หมายเลข 6 4 3 2 ยาวไปถึงโน่นครับ พุทธมณฑลสาย 4 ก็ช่างมัน แต่ตัวประธานจะต้องเป็นตัวนี้เสมอคือตัวที่อยู่หน้า preposition ตัวแรกเสมอทำความเข้าใจให้ดี พูดรอบเดียว แต่พูดซ้ำอยู่ดีแหละนะครับตึ๊บมาดูที่คำว่า the huge ใช่ไหม huge increase in preposition ตัวที่ 1 of preposition ตัวที่ 2 coffee จบตรงนี้เรียกส่วนนี้ว่า subject portion ส่วนประธาน คืออะไรนะ ส่วนประธานและตัวประธานเพียงตัวเดียวเวลาท่านวิเคราะห์ข้อสอบ ท่านต้องรู้ด้วยว่าประธานเพียงตัวเดียวคือคำว่า increase ไม่มีหรอก increase เป็นกริยาอ้าวดูน้อยอีกแล้ว increase decrease เป็นได้ทั้งสองอย่าง เป็นประธานก็ได้ เป็นกริยาก็ได้ ตำแหน่งนี้มันวางไว้หน้าคำนะ มันวางไว้หน้า preposition หมายเลข 6 มันต้องเป็นหมายเลข1นั่นแสดงว่ามันทำหน้าที่เป็นคำนามแปลว่าการเพิ่มขึ้น ถูกไหม decrease ลดลง huge เป็น adjective หมายเลข 2นำหน้าหมายเลข 1 ถูกต้อง ถูกต้อง และ increase เป็นประธานกริยาต้องเป็นตัวนี้ไม่ลงท้ายด้วย tion ครับ ลงท้ายด้วย tion มี 3-4 คำเท่านั้น เช่น mention เช่น อะไรสักอย่าง mention เป็นกริยาmention อ่ะแล้วแต่นึกได้อยู่จะบอก เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น contribute เท่านั้นนะครับ เนี่ย contribute เติม s ไหมถ้าเป็น present tense ก็เติม s ถ้าเป็นอดีตก็เติม d เข้าไป พอพอพอ ท่านจะใส่เป็น has contributed อย่างอื่นก็ตามแต่ตาม tense tense จะเป็นอะไรก็ได้ทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เวลาแปล แปลข้างหลังมาข้างหน้าอย่างนี้ มาข้างหน้าอย่างนี้ แล้วก็แปล preposition แปลมาคำนี้ แปลมาคำนี้ แปลข้างหลังจุด แล้วก็มาข้างหน้าอย่างนี้ ฟังให้เป็น กลับไปกลับมา To success of Starbucks Barney's and other บวกได้นามนับได้พหูพจน์เสมอ mayors จดไว้ mayors purveyors จดไว้ other บวกได้นามนับได้พหูพจน์เสมอ another บวกได้นามนับได้ บวกได้นามเอกพจน์เสมอ the other ก็บวกได้ทั้งสองอัน เข้าใจไหมอย่างนั้น <laughs> ทำไมต้องพูดอย่างนั้นด้วย Patients คนป่วย on เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนกับอธิบายข้างบน ถ้าเข้าใจโครงสร้างนี้แล้วเนี่ยมาแวบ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 กลับไป ท่านจะเข้าใจ patients คือประธาน กริยาคือ are บวกด้วยช่อง are บวกด้วยอะไร are บวกด้วยช่อง 3 ก็ได้ช่อง 4 ก็ได้ ถ้าถูกกระทำจะบวกด้วยช่องที่ 3 คนไข้ interferon are advised ได้รับคำแนะนำคนไข้ได้รับคำแนะนำอย่าเข้าใจว่าตัวนี้คือประธานแล้วจะมาให้ตัวนี้ผิดเวลาเขาขีดเส้นใต้ตรงนี้ แล้วจะแย่เอา ถูกไหมคนไข้ที่เป็นโรคนี้ได้รับคำแนะนำจากคุณหมอนั่นแหละ ได้รับไม่ต้องมีคำว่า by ได้รับคำแนะนำแนะนำอะไร แนะนำให้ advice กริยากลุ่มนี้ กริยาเยอะแยะในภาษาอังกฤษนะครับ advice want กลุ่มพวกนี้ทั้งหลายทั้งมวลยกเว้นบางตัวที่ผมจะสอนต่อไปนี้ มันเป็นกลุ่มยกเว้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มหลักบวกด้วย to บวกช่องที่ 1 เสมอครับ เรียกว่า to infinitive เนื้อหาถัดไปไม่มี to ตัดทิ้ง ไม่มี to ตัดทิ้ง ไม่เป็น gerund นะครับ เป็น to infinitive ตัวไหนถูกต้องระหว่าง to inject themselves ฉีดยาให้เขาเมื่อกี้คุณแม่เพิ่งบอกว่าไปฉีดวัคซีนมาแล้วเออ กลัวกลัวไปฉีดวัคซีนไง เจอมุกผมเข้าไปเนี่ยต้องไปฉีดผัดมา 3 รอบแล้ว วัคซีนโควิดเขาฉีดให้คนแก่ไง80 ขึ้น ผัดมา 3 รอบแล้ว ผมก็เลยเล่าให้ฟัง พี่สาวไปบอกน้องสาวไปบอกไม่ไป ผมก็เลยบอกเอางี้นะแม่นะท่าน ถ้าตายคนเราเนี่ยนะถ้าตายเพราะไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะตายเพราะโควิดเนี่ยนะไม่มีใครไปส่งวัดนะ พระก็ไม่มาสวดให้นะเขาจะเอาพลาสติกมาห่อเลยปิดมิดเลย ไปเผาเลยอ๋อแต่ถ้าไปฉีดวัคซีนแล้วกลับมาตาย จัดงานได้ปกติ นิมนต์พระมาสวดได้ปกติแกไปไว้แกไปสบายเลยครับกันโทรบอกแล้วแม่เพิ่งฉีดมาเออสุดยอด ขอให้หายไวๆขอให้สุขภาพแข็งแรงเออสุดยอด โอเคไหมฮะ to inject themselves ต้องฉีดตัวเองนะครับ ให้ฉีดตัวเอง ฉีดตัวเอง just before going to bed ให้ฉีดยาตัวนี้นะครับ ก่อนเข้านอน ก่อนเข้านอนอ่ะแล้วข้อ C ล่ะคะ ข้อ C บอกว่าให้ inject ฉีดยาก่อนเข้านอนด้วยตัวเอง ด้วยตัวเองไปบอกอะไร ไปเข้านอนด้วยตัวเองเอาจะให้คนหามเข้าไปเข้านอนเหรอครับ ความหมายต่างกัน ข้อ 61.6 After อันนี้เป็น adverb clause เหมือนกันนะครับ after ยังอยู่ในกลุ่มของ although even though เมื่อกี้น่าจะทำไปเล่นไป โอ้ข้อนี้ง่ายสุดนะครับ has have ที่ผมสอนไว้ บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 เท่านั้น been ก็เป็นช่องที่ 3 นะครับ อย่าเข้าใจผิด concludes ต้องเติม d นะครับ อย่าพลาดข้อง่ายๆอย่างนี้ the โอ้อย่าไปแตะ the นะครับ the in on at ท่านอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับ conclude work on เห็นไหมนามหมายเลข1อันนี้หมายเลข5หมายเลข6หมายเลข1หมายเลข4 the หมายเลข1หมายเลข4 legislature หมายเลข1 which อันนี้ลดไว้ในฐานที่เข้าใจ which was ใช่ไหม which was adjourned ที่ถูกเลื่อนออกไปจนกระทั่งสัปดาห์หน้า season หน้า session หน้า session ก็คือชุดต่อไปอ่ะชุดหน้านะครับ adjourn ถูกเลื่อนออกไป เพราะลดรูปลด 2 อันด้วยกันเราไปว่าในเรื่องของ adjective clause จะเหลือกริยาช่องที่ 3 หรือช่องที่ 4 ก็แล้วแต่ว่าประโยคนั้นเป็น active voice หรือ passive voice ผมมั่นใจว่าพูดวันนี้หลายคนไม่เข้าใจในส่วนที่ผมพูด เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องอธิบายยาว Even when award อันนี้แปลว่าอะไร even when award โอ้ตัวนี้เป็นประโยคที่ยากมากนะฮะ award เป็นกริยาช่องที่ 3 ไม่ได้แปลว่ารางวัลอย่างเดียวนะครับ ได้รับรางวัล even award แปลว่าได้รับรางวัลที่มาของประโยคนี้ก็คือประโยคเต็มๆของเขาได้ความว่าเดี๋ยวขออนุญาตประโยคเต็มๆของเขา when he or she ความหมายก็คือนักเรียนนี่แหละครับ เวลาถ้าเขียนให้เต็มนะครับ ประโยคแรกบอกว่า when a student นะฮะ when a student ได้อะไรลดรูปไว้ has been award เพราะว่าประโยคนี้เป็นประโยค present ไง จึงไม่ใช้ had has been award เป็นกริยาช่องที่ 3 ท่านฟังนะ ท่านฟังนะ จะอยู่ในรูปของ adverb clause ลดรูปครับผมมีครับอาจารย์นเรศสอนละเอียดครับ แล้วก็ลงลึกมากๆครับ ไม่เคยเรียนก็มีครับ เคยเรียนแล้วก็คนละสอนคนละแบบกัน when เมื่อนะครับ เป็นคำเชื่อมของ adverb clause นะครับ เมื่อนักเรียนตัวนี้จะกลายไปเป็น he she นะครับ นี่ฮะ he generally must must บวกด้วยกริยาช่องที่กลับไปที่อาจารย์นเรศสอนไว้ครับ เป็นโครงแล้วครับ เป็นโครงนะครับ ท่าน copy ตัวนี้ไว้ก่อนที่ผมจะเข้าเนื้อหาก็ได้ แล้วก็จำตรงนี้ครับ will would shall should can could modal auxiliary verb must เห็นไหมบวกด้วยกริยาช่องที่ 1 เสมอเห็นไหมนี่บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 ไม่เติมอะไรเลย เสมออย่ามีอะไรกั้นกลางเป็นอันขาดอย่า must บวกด้วยช่องที่ 1 คุณช่องไหน คุณช่องไหนเติมมาทำไม ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อนี้เพราะเราหาที่ผิดนั่นเองตอบ B แก้เป็น Must still pay for books, living expense เอาทำไมตัวนี้ใช้ living ได้คู่กับใคร แปลข้างหลังมาข้างหน้าครับ ตัวนี้เป็น adjective หมายเลข2นะครับ expense ค่าใช้จ่ายสำหรับการอยู่ในชีวิตประจำวัน other บวกด้วยนามพหูพจน์ cost พหูพจน์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถูกไหม ตัวนี้ก็ถูกต้อง เพราะมาจากคำว่า when a student has been awarded ลดรูป ปัง ปัง ลดทิ้งหมดเลยรำคาญนี่ครับ ปังปัง เหลือ when award ลดรูป เอ้า ลดแล้วจะเข้าใจได้ยังไง เข้าใจเพราะว่า a student ตัวนี้ he ตรงเนี้ย a student ตรงนี้มีอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว ประโยคที่ลดรูปได้ฟังผมให้ดี adverb clause ที่ลดรูปได้ ประธานต้องเป็นตัวเดียวกัน adverb clause ลดรูปได้ ประธานต้องเป็นตัวเดียวกัน นั่นก็หมายความว่า a student อยู่นี่ และ a student ต้องอยู่นี่ด้วย นั่นเอง เราจะใส่เป็น he she ก็แล้วแต่ แต่ว่าอยู่ข้างหลัง แต่ว่า a student award ไม่ได้ มันต้องแปลว่าได้รับรางวัล เขาลดรูปปุ๊บเขาเหลือช่องที่ 3 ช่องที่ 3 จะมาจากไหนล่ะ ก็มีคำว่าแต่ข้างหลังเป็น present tense นะ เดี๋ยวไปเรียน adverb clause ก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างประโยคอยู่ว่าเป็น present คู่กับอะไรนะครับ ข้างหน้าจึงเป็น has บวก been แล้วก็บวกช่องที่ 3 เวลาลดรูปจะลดตัวนี้ been ออกไปด้วยนะครับ แล้วก็ลดพวกนี้ออกไปด้วย ก็จะเหลือแค่ช่องที่ 3 passive voice ถ้าทำเองล่ะ ก็จะเหลือเป็นช่องที่ 4 อยู่ตรงนี้ครับ awarding ครับผม ถ้าเป็นผู้ให้นะครับ ก็จะเป็นคำว่า has ไม่ได้ ก็จะเป็นคำว่า has award ก็ได้ครับ has award คือเป็นผู้ให้ได้ให้ช่องที่3นะครับ แต่เวลาลดรูปจะเป็น ing has award ช่องที่ 3 นี่แหละ แต่เวลาลดรูปจะเป็น ing ไม่จำเป็นต้องมาจากประโยค continuous เสมอนะครับ ไม่จำเป็นครับเท่ไหมเวลาใช้พูดอ่านเขียนก็อย่างนี้ครับ ท่านจะเกิดความมั่นใจ และอย่ากลัว Don't scared, don't be scared of using English. Don't worry about structures and grammars. Don't be afraid of them. Just use them. Use them in daily life. The US government along with เห็นไหมมีคอมมาไหม along with with ไหม preposition ไหมตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ อันเดียวกัน along with ตาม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 มาปั๊บ เห็นไหมข้างหลังเป็นอะไร ข้างหลังเป็นกริยา กริยาแสดงว่าประธานคือตัวนี้ subject กริยาคือคำว่า is is บวกด้วยอะไร กลับไปดู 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 is am are was were ถ้ามีกริยาตามหลังจะตามหลังได้แค่ 2 รูปเท่านั้นในภาษาอังกฤษ อย่ามาพูดเยอะ 2 รูปเท่านั้น ถ้าไม่ออกอันนี้ก็จะไปออก adjective ซึ่งไม่ใช่กริยา เท่านั้นแหละ ข้างหลังไปดูซิ บวกด้วยอะไร บวกด้วยอะไร ช่องที่ 1 fight fought fought fighting เป็นไปไม่ได้หรอก มันจะต้องเป็น fighting รัฐบาลทำเอง ถูกไหม A number of state is fighting ไม่ได้เกี่ยวกันกับ a number of state ไม่เกี่ยวกัน ไม่ใช่ว่าตัวนี้ต้องเป็น are ไม่ใช่ เพราะมันไม่ใช่ประธาน state เป็นแค่ส่วนประกอบเป็นอะไรวลี ขยายใคร ขยาย the government US government พร้อมด้วยหลายรัฐ โอเคไหมอ่ะตัวต่อไปบวกด้วยนาม นามคือคำว่า battle เป็นนาม sub เป็นหมายเลข1ข้างหน้าเป็นหมายเลข 2 อันนี้ก็เป็นหมายเลข 2 นะ protract ยืมมาใช้เป็น adjective นะครับ ยืมกริยาช่องที่ 3 มาใช้เป็น adjective ก็ได้ ยืมกริยาช่องที่ 4 มาใช้เป็น adjective ก็ได้ รายละเอียดมีแน่นอน in order to บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 แปลว่าเพื่อที่จะช่องที่ 1 ไหม ใช่ บวกด้วยนามธรรมดานะครับ จบ ข้อสุดท้าย รองสุดท้าย leader of โอ้โห เยอะแยะมากมายเลย ตัวไหนคือตัวประธานตัวเดียวบอกผมมาเดี๋ยวนี้อย่ายึกยัก มีคำว่าหมายเลข 6 กั้นกลาง มีคำว่าหมายเลข 6 กั้นกลาง ประธานตัวเดียวคือตัวนี้ เป็นเอกพจน์หรือพหุพจน์ เป็นพหุพจน์กริยาพหุพจน์ บวกด้วยกริยาช่องที่ has have เมื่อสักครู่ ช่องที่ 3 ไม่เป็นตัดทิ้ง recently reach ได้ แต่ recently ไม่เข้ากันนะ have บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 ได้ แล้วก็ have บวกด้วยช่องที่ 3 ได้ทำไมไม่ได้หมดล่ะ recently แปลว่าเมื่อเร็วๆนี้ใช้กับ past simple tense ใช้กับ perfect tense เกิดจบ หรือเกิดในอดีตเกิดแล้ว แต่ดำเนินมาถึงปัจจุบันก็ยังได้ เพราะฉะนั้นวาง recently ไว้ตรงไหนดีที่สุด วาง recently เป็น adverb of frequency ก็ได้ไว้หน้ากริยาแท้เสมอครับ have recently reached an agreement เมื่อเร็วๆนี้ประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากันหลีกเลี่ยง future conflicts conflict คือความขัดแย้งในอนาคต The teachers are expecting teacher ส่วนประธานประธานคือคำว่า teacher เพียงตัวเดียวพหูพจน์ใช้ are หลัง are บวกได้เลยเมื่อกี้ช่อง 3 หรือช่องที่ 4 ก็ได้ ตัวนี้เป็นช่องที่ 4 เพราะ teacher expect เองทำเองเป็นคน กริยา 2 ตัวซ้อนกันในภาษาอังกฤษมี to กั้นกลางตัวข้างหลังเป็น to infinitive ยืมมาใช้เป็นนามผ่านไป tomorrow a meeting ไม่มีหรอกในภาษาอังกฤษครับ จะใช้ได้อย่างนี้ก็คือคำว่า a meeting tomorrow ได้ไหมได้ a meeting tomorrow ว่าไป หรือ a tomorrow meeting เท่มากเลยถ้าอยากใช้ใช้เป็นนะ tomorrow meeting ได้ การประชุมของวันพรุ่งนี้ การประชุมพรุ่งนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน in order to แปลว่าเมื่อสักครู่แปลว่าอะไรนะ แปลว่าเพื่อที่จะบวกด้วยกริยาช่องที่ 1ท่านต้องจดตามไปด้วย บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 จดทำไมไม่จดหรอกอาจารย์ให้อยู่แล้ว อย่ามาเชื่อใจทางจะวางใจคนและมันจะจนใจเอง ข้างหลังเป็นบวกด้วยรีวิวใช่ไหม to บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 บวกด้วยกรรม กรรมก็คือตัวนี้ problems เป็นกรรม เป็นนาม หน้านามเป็น adjective ไปค้นดูลงท้ายด้วย ary contemporary disciplinary อะไรต่างๆนานา necessary เป็น adjective ถูกต้องตามกระบวนการทุกประการ